เชื่อว่าหลายคนเคยชมรายการแข่งขันร้องเพลงที่ครูอ้วนมณีนุชสเมรสุดเป็นกรรมการอยู่ด้วย
เริ่มจากครูอ้วนนะครับ 3 คะแนนที่ให้มาจะยังคงเท่าเดิมหรือ
และมักจะถูกแซวเรื่องราคาค่าเรียนในสถาบัน Star Maker Voice Academy ที่เธอเป็นผู้อำนวยการสอนว่าอยากเรียนมากแต่สู้ราคาไม่ไหว
ลดลง ครับ ลดหนึ่งครับ
ในการประกาศ rebranding ของสถาบัน Star Maker Voice Academy ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ
สอนเรื่องเสียง นะคะ พอสอนเรื่องเสียงปั๊บก็ ถือว่า
12 ปี จึงได้มีโอกาสสอบถามในเรื่องนี้
ครบถ้วน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าเป็นการแซวเล่นกันมากกว่านะคะ เพราะว่าพยายามอยากจะช่วย PR กันแหละว่าครูอ้วนทำโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นการ PR ก็ทำได้หลายแบบเนาะ พูดในด้านบวกเยอะๆ ทุกคนก็ประทับใจ พูดในด้านลบเยอะๆ คนก็สนใจติดตามกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอัตราค่าเรียนของเราเนี่ย มันมีหลายหลายราคามาก เพราะว่าเรามีหลักสูตรหลายหลักสูตรค่ะ ข้อที่1ก็คือว่าเราแบ่งเป็นหลักสูตรรูปแบบแบบเรียนกลุ่ม แล้วก็เรียนเดี่ยวนะ ซึ่งเรียนกลุ่มเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรียนขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงนะคะ แล้วก็มีเป็นเด็กเล็ก แล้วก็เป็นเด็กโตนะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะ แตกต่างกันออกไปในระยะเวลาที่คุณต้องการอยากจะเรียน เช่น ถ้าคุณอยากจะเรียนตั้งแต่ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงระยะเวลาคือประมาณ 5 ปีเนาะ 5 ปีมันก็เรียนยาว เรียนเยอะ จ่ายตังก็เยอะ ก็เลยไปว่ากันบอกว่ามันแพงหรือเปล่า แต่มันตั้ง 5 ปีเนาะ <laughs> 2 ก็คือในเรื่องของการเรียนเดี่ยว เรียนเดี่ยวก็แบ่งไปอีกว่าเรียนกับคุณครูที่คุณอ้วนเทรนขึ้นมา หรือจะเรียนกับครูอ้วนเองนะคะ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเรียนกับครูอ้วนมันก็ต้องแพงนะ แต่แพงเท่าไหร่ต้องมาตรวจดูนะคะ ที่โรงเรียนว่ามันแพงจนกระทั่งจ่ายไม่ได้หรือเปล่า ลองถามดู
สำหรับราคาจะแพงหรือไม่มาดูกันค่ะ อย่างที่ครูอ้วนบอกไปว่ามีทั้งเรียนกลุ่มและเรียนเดี่ยว สำหรับแบบเรียนกลุ่มตกคนละ 160 บาทต่อชั่วโมง โดยในหนึ่งหลักสูตรการเรียนกลุ่มมีให้เลือกทั้ง 18 ชั่วโมงและ 36 ชั่วโมง ส่วนแบบเดี่ยวเรียนกับครูที่ครูอ้วน train ขึ้นมาอยู่ที่คนละ 800 ถึง 1,200 บาทต่อชั่วโมง แต่ถ้า request ว่าเรียนตัวต่อตัวกับครูอ้วน ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทต่อชั่วโมงค่ะ
ดูมือคุณครูนะ
I tell myself, don't be a fool,
นักร้องสมัครเล่นชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี 2523 ASEAN Amateur Singing Contest 1980
play the field. I'll make you a night, Lord, no night has been,
World Popular Song Festival in Tokyo 1982 Dev Pola Degree from Berklee College of Music USA.
Sing with me!
See my eagle!
ผลงานอัลบั้มในประเทศ
Desire, baby, I hardly
งานเพลงสู่ตลาดโลก ไมเดม
feels right. Sharing each other
อัลบั้ม Desire ประเทศแคนาดา
Desire, desire, turn out the light.